สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนสาวระบายพาแมวไปคาเฟ่เจอเด็กเอาไม้แหย่กรีดใส่ผู้ใหญ่นั่งเฉยไม่มีขอโทษเรื่องราวดังกล่าวถูกพูดถึงเป็นวงกว้างบนโลกโซเชียลหลังจากที่ผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์เล่าเหตุการณ์หลังจากที่ตนนั้นไปใช้บริการคาเฟ่แห่งหนึ่งและพาแมวไปด้วยซึ่งจะอยู่ภายในกระเป๋าแต่สักพักก็มีเด็กคนหนึ่งเดินมาที่โต๊ะของเธอและพยายามเอาไม้จิ้มแมวแต่แฟนตนเห็นพอดีเลยห้ามทันซึ่งเด็กคนนั้นก็เดินกลับไปที่โต๊ะโดยที่ตนก็ไม่ได้รับคำขอโทษจากเด็กหรือพ่อแม่เด็กเลยทว่าไม่นานหลังจากนั้นเด็กคนเดิมก็กลับมาที่โต๊ะของเธออีกครั้งก่อนที่จะมากรีดใส่แมวของเธอแล้วก็หัวเราะทำให้เธอรู้สึกตกใจและโกรธมากส่วนพ่อแม่ของเด็กที่นั่งอยู่อีกโต๊ะก็พูดข้ามโต๊ะมาเพียงว่ากลับมาลูกขอโทษเขาด้วยแต่เธอก็ไม่ได้รับคำขอโทษจากใครเหมือนเดิมอยู่ดีทั้งระหว่างที่เด็กคนดังกล่าวกำลังเดินกลับโต๊ะก็พูดว่าอยากแกล้งแมวแกล้งแมวอยู่ซ้ำๆซึ่งตนมองว่าจุดประสงค์ของเด็กก็ชัดเจนว่าอยากแกล้งแมวถ้าหากแฟนตนห้ามไม่ทันแล้วแมวตนได้รับอันตรายจะทำอย่างไรหรือหากแมวตนตกใจเสียงกรีดแล้วช็อกจะทำอย่างไรและสิ่งที่เธอคิดได้คือลูกคุณไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคนพ่อแม่ควรมีจิตสำนึกและมารยาทด้วยไม่ควรปล่อยให้ลูกมารบกวนคนอื่นก่อนที่ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายนี้จะได้เพิ่มเติมข้อมูลว่าผู้ใหญ่ที่อยู่กับเด็กในตอนนั้นได้ตอบข้อความที่เธอทักไปหาแล้วโดยทางผู้ใหญ่ได้ตอบกลับเธอมาว่าเด็กไม่ใช่ลูกของเขาและน้องเป็นเด็กพิเศษให้เธอไปคุยกับพ่อแม่เด็กเองซึ่งเจ้าตัวก็มองว่าในเมื่อผู้ใหญ่รายนี้พาเด็กไปแม้จะไม่ใช่พ่อแม่ก็ควรจะดูแลเด็กหรือเปล่าหากดูแลไม่ได้ก็อย่าพาเด็กไปไหนมาไหนด้วยเลยทั้งนี้เจ้าของเรื่องก็ยังยืนยันว่าในเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ตนไม่โทษเด็กเลยตนโทษผู้ใหญ่ที่ไม่รับผิดชอบและไม่ดูแลเด็กมากกว่าจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลามอาทิเช่นผู้ใหญ่รายนี้ไม่ควรเอาคำว่าเด็กพิเศษมาอ้างในพฤติกรรมที่เกิดขึ้นและทั้งๆที่น่าจะรู้ธรรมชาติของเด็กอยู่แล้วทำไมถึงไม่ดูแลให้ดีกว่านี้เพราะเท่าที่ดูระยะห่างของโต๊ะก็ห่างพอสมควรทำไมผู้ใหญ่ถึงปล่อยให้เด็กเดินมาไกลได้ขนาดนี้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ